สวัสดีครับคุยก่อนเกมคู่ที่ลิเวอร์พูลครับผมจะบุกไปเยือนตูลูสนะเกมวันนี้เป็นเกมยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับหลังจากที่เกมที่แล้วเนี่ยลิเวอร์พูลก็ถล่มตูลูสเลยนะคาแอนฟิลด์เลย แล้วก็เกมนี้ลิเวอร์พูลก็จะออกไปเล่นนอกบ้านที่ฝรั่งเศสนะครับเจอกับ ตูลูสที่ฝรั่งเศสบ้านของตูลูสนะครับเดี๋ยวเราก็จะมา preview ก่อนเกมกันในคู่นี้นะครับ วันนี้นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยต้องบอกว่า สถานการณ์ใน ยูฟ่ายูโรปาลีกของลิเวอร์พูลเนี่ยตอนนี้สบายนะชิลมากเพราะว่า ฟอร์มการเล่นนะครับเทียบกับ ทีมในกลุ่มที่มีเนี่ยมันห่างชั้นกันมากนะ ลิเวอร์พูลแข่งไปแล้ว3เกมชนะรวดเลยนะครับผมโอ้โห ต้องบอกว่า น่าจะผ่านเข้ารอบได้สบายอีก3เกมที่เหลือน่าจะเก็บเผลอๆก็เก็บ18 แต้มเต็มมีโอกาสเป็นไปได้นะครับผม ในวันนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเราไปดูความพร้อมกันก่อนนะไปดูความพร้อมของทั้ง2ทีมกันก่อนฝั่งเจ้าบ้านตูลูสเนี่ยตามรายงานนะครับผมมีนักเตะบาดเจ็บ2คนนะครับโอลิเวอร์เซนเดนแล้วก็ซากาเลียอับดูไลนะครับผมส่วนของลิเวอร์พูล ก็ผู้เล่นเดิมๆที่บาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านี้แล้วไม่ว่าจะเป็นแอนดี้โรเบอร์สันนะครับเคอร์ติสโจนและแอนกาเวนเบิร์ดนะครับสเตฟานบาเซติกเตียโกอาคันตาร่าแล้วคนล่าสุดที่มีแบบว่ามีข่าวว่ามีเจ็บเล็กน้อยนะเวอร์จิลฟันไดนะต้องรอติดตามกันแต่ผมคิดว่าเกมแบบนี้ฟันไดน่าจะได้พักนะครับอาจจะเป็นจะเร็วคอนซ่าลงนะในวันนี้ เราไปดูคาดการณ์ผู้เล่นที่น่าจะลงสนามในวันนี้กันเลยนะครับฝั่งตูลูสเนี่ยน่าจะมาในแผนถนัดแผนเดิมนั่นแหละ 4-3-3 ผู้รักษาประตูกิเยโมเลสเตสนะครับผม เซนเตอร์แบ็ก2คนจะเป็นเดียร่ากับนิโคเซนนะฝั่งแบ็กขวาเป็นเดสเลอร์แบ็กซ้ายเป็นกาเบรียลซูโซนะครับ3กองกลางเนี่ยคงเป็นวินเซนเซโลนะครับสเปียริงแล้วก็คาเซเลสนะครับ3แนวรุกก็จะมีอารอนดอนนัมนะครับดาลิงกาแล้วก็แฟรงค์มาร์กี้นะครับ <laughs> แต่ชื่ออาจจะไม่คุ้นหูสักเท่าไหร่นะสำหรับนักเตะตูลูสไปดูฝั่งลิเวอร์พูลบ้าง 4-3-3 นะครับแผนของลิเวอร์พูลแผนนี้อยู่แล้วผู้รักษาประตูก็ คงเป็นเคลวินเคเลเฮอร์นะครับผมน่าจะได้ rotation มานะ rotation มาแล้วก็น่าจะ ได้เล่นแทนอาริซอนในเกมนี้ส่วนเซนเตอร์แบ็ก2คนเนี่ยถ้าจะพักตัวเลยก็คงเป็นวันนี้คงเป็นมาติปคู่ควอนซ่านะครับผม ฝั่งแบ็กซ้ายเนี่ย มันก็เหลือคนเดียวนะถ้าไม่เอาโจโกเมสมาเล่นนะถ้ามันมี choice ถ้าจะพักอาโนให้อาโนได้พักเนี่ย โกเมสก็ต้องไปเล่นแบ็กขวาแล้วฝั่งซ้ายเนี่ยก็ต้องเป็นคอสตาซิมิการ์ดนะครับผม 3กองกลางนะครับ3กองกลาง ก็อาจจะเป็นชุด เขาเรียกว่าชุด rotation เลยแล้วกันนะวาตารุเอนโดกลางรับแล้วก็เซนเตอร์มิดฟิลด์2คนเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเคอร์ติสโจนกับเอเลียสเนี่ยคอปจะใช้พร้อมกันไหมนะอ๋อเคอร์ติสโจนเจ็บนะครับก็คงเป็นกาเวนเบิร์กกับเอเลียสนะ ส่วน3แนวรุกเนี่ยลุยดิอาร์ตโคดี้กักโปโมฮัมเหม็ดซาร่าเดียโกโจต้าพร้อมหมดนะครับผมแล้วก็ผมดูรายงานคาดการณ์จากหลายสื่อนะเขาบอกว่าเบนโดกอาจจะได้ลงนะครับเกมเนี่ย อาจจะเป็นโอกาสของเบนโดกนะ ได้ลงได้สัมผัสสนามซาร่าอาจจะได้พักในเกมนี้นะครับก็ต้องรอติดตามกัน นะว่าจะมา ในแผนไหนนะ ก็เกมล่าสุดที่เจอกันนะก็ลิเวอร์พูลเปิดบ้านถล่มตูลูสไป5-1นะครับผม <laughs> เมื่อช่วงเดือนที่แล้วนะไปเดือนตุลาเนี่ยนะผ่านมายังไม่ถึงเดือนเลยนะก็เกมที่ผ่านมา ฟอร์มการเล่นนะครับ5เกมหลังสุดของตูลูสยังไม่ชนะใครเลยครับเสมอ2แล้วก็แพ้ไปอีก3นะครับผมเป็นการแพ้รวด3เกมนะฟอร์มแย่มากนะของตูลูสเนี่ย ส่วนของลิเวอร์พูล5เกมหลังสุดนะครับชนะ4เสมอ1ก็คือเสมอเกมที่แล้วแหละเสมอลูตัน1-1นะครับแบบ มันเป็นจังหวะฟุตบอลมากกว่าเกมเสมอลิเวอร์พูลนะไม่ได้เล่นแย่เลยแค่ยิงประตูไม่ได้แค่นั้นนะ นะ ก็ต้องมารอติดตามชมกันว่า ลิเวอร์พูลน่าจะแบบ rotation นะผมคิดว่าชนะอยู่นะ สกอร์ในที่คาดเนี่ยผมคิดว่า เกมที่แล้วก็ 5-1 เลยนะเกมนี้ก็เอาสัก ไว้หน้าเจ้าบ้านหน่อยนะเอาสัก3-1 แล้วกันนะ 3-1 3-1 3-1